โอ้คลองนี่งามดีนะพี่น้องครับ น้ำขุ่นน้ำ ใสขุ่นนะพี่น้องครับอ้าว งามกันแล้วกันนะ นี่ครับ คลองบางเขนเรา ไหลไปเรื่อยๆครับจนไปถึงโน่น ทางลงนวัด อะไรล่ะสร้อยทอง เลาะ ริมแม่น้ำไป ออก ช่วงพระราม 7นะพี่น้องเนี่ย นี่ เอา มาดูทางนี้ นี่ก็ไหลมาจากคลองเปรมพี่น้องครับเชื่อมต่อกันลงมา โอ้ยท่าน้ำเก่า ตรงนี้ก็ลอกขุดนะครับขุดทั้งขุดทั้งลอกกันเลย เนี่ย ได้ ทำไป3 ปีก่อนพี่น้อง ตอนนั้นบ่าวมัดยังไม่ได้เปิดช่อง นี่ งามเชียว ตอนบ่าวมัดมาอยู่ใหม่ๆแถบนี้ก็มี ของกินเยอะแยะนะครับกินผักธรรมชาตินะครับผักกระแยงผัก อะไรหลายๆชนิดนะครับเนี่ยตอนนี้เขาก็ จะลงกำแพงล้อมเอาละมันเป็นที่ของเขา ทางด้านของ บริษัทยายักษ์ใหญ่ นี่ ปลา เพียบนะพี่น้องปลาธรรมชาตินะพี่น้องนะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนนะพี่น้อง ถนนประชาชื่นนะครับพี่น้องนะ มุ่งหน้าพงเพชรถ้าย้อนกลับทางขวามือก็ แยกประชานุกูลแล้วก็เข้าหมอชิด2กันเลย วิถีชาวบ้านนะครับเงียบๆแถวนี้ก็ยังไม่มีใครมาอยู่พี่น้องมันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นบ้าน ที่พักอาศัยเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ทางเดินนี่ก็ทำจนสนิมขึ้นนะพี่น้องไม่มีใครมาเดิน ก็มีแต่คนรู้จักกับ พี่โชคเจ้าของบ้านที่พักอาศัยผม ต้นแชร์2ต้นนี่น่าจะอยู่ข้างนอกกำแพง เอาพี่น้องครับ มาดูบ่าวมัดกินฟักทองกัน เอ๊ะเหมือนเส้นไหว้กันเลย <laughs> นี่ครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้องครับนะ ในร่มพี่น้องครับแสงไม่เข้า ออกมาข้างนอก ขอบคุณพี่น้องครับ ที่รับชมคลิปประมาณนะครับ อะไรเนี่ย ชุมชนม.2 ต.บางเขนนะฮะคลองบางเขนนั่นเอง มีแผ่นโซลาร์เซลล์ เอ๊ะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปอยู่ในคลองพี่น้อง มีสองตัว โอ้อันหนึ่ง เป็นยังไงพี่น้องคลองสวยไหม เจอกันคราวหน้านะครับพี่น้องครับ เป็นทางวิ่งออกกำลังกายได้นะพี่น้อง ยาวเป็น 2-3 กิโลเลย สวัสดีครับ ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็ ปริ่มๆนะพี่น้องครับ เริ่มเอากระสอบทรายนะครับ มาเทินริมตลิ่ง เดี๋ยวบ่าวมัสจะไปถ่ายทำมาให้ดูครับพี่น้อง ทางด้านท่าน้ำนนท์หรือว่าปากเกร็ดปทุมนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับเจอกันคราวหน้า แถวนี้จัดงานเลี้ยงได้เลยนะ location